สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง สี่สัญญาณ Ego Death ความตายของอัตตา คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า อัตตากำลังละลาย มีไม่กี่คนนะคะที่รู้ว่าในหลายๆ ครั้งเราได้ถูกควบคุมโดยอัตตา การกำจัดอัตตาอันโหดร้ายนั้น มักจะเป็นงานที่ยากมากๆค่ะสำหรับหลายๆคน อัตตาของคุณนั้นได้รั้งคุณไว้ในชีวิตหรือไม่ เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าอัตตาคืออะไร บุคคลทุกคนนะคะมีองค์ประกอบทางศีลธรรมที่จะคอยติดตามและก็ควบคุมพฤติกรรมของตนเป็นหลักค่ะ แนวคิดเรื่องอัตตานะคะได้รับการแนะนำครั้งแรกโดยนักจิตวิทยาซิกมันด์ฟรอยด์เขาได้แบ่งชีวิตจิตของทุกคนออกเป็นสามอย่างนั่นก็คือ ไอ ดี Ego และก็ Super Ego ค่ะ ซึ่งอัตตานะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของบุคคลที่ควบคุมการตัดสินทางศีลธรรมค่ะ อัตตาหรืออีโก้นี้นะคะจะกระตุ้นให้คนมองโลกผ่านเลนความเป็นคู่ค่ะ แล้วก็แยกความเป็นจริงทุกอย่างออกเป็นแนวคิดที่ตัดกันอย่างมาก อย่างเช่น ร้าย ดี ความเกลียด ความรัก จุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด หรือว่าขาวและก็ดำ อัตตานะคะจะทำให้บุคคลมีสิทธิ์ในการตัดสินทุกสถานการณ์ และก็ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม สามารถอธิบายได้ว่าเป็นผู้ที่บรรยายภายในขณะที่มันบอกเราว่าอะไรผิดและอะไรถูกค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่การมองโลกแบบขาวดำของอัตตาทำให้บุคคลเกิดความขัดแย้งภายใน มุมมองความเป็นจริงในอุดมคติอย่างนี้มีอิทธิพลต่อแต่ละบุคคลค่ะ ในการสร้างความแตกต่างระหว่างผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าดีขึ้นหรือแย่ลง และแนวความคิดที่น่ารังเกียจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อัตตานะคะจะทำให้เรามองโลกด้วยความแตกต่าง ที่จะปราบความรู้สึกของมนุษย์ในตัวเรา สิ่งเหล่านี้นะคะจะก่อให้เกิดความขุ่นเคือง ความแค้น และความขมขื่นในหมู่เพื่อนมนุษย์ค่ะ อย่างเช่น ฉันมีบ้านหลังใหญ่ ฉันเก่งกว่าคุณ ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันมีหน้าที่การงานที่ดี ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนหล่อ ฉันเป็นคนมีชื่อเสียง เมื่อเรานะคะ เพ่งความสนใจไปที่อัตตามากเกินไป และความต้องการความพึงพอใจของมันมากเกินไป เราก็จะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ โดยสูญเสียการประสานกับธรรมชาติ และก็อาณาจักรทางจิตวิญญาณของความเป็นอยู่ของเรา การตายของอัตตานั้นเป็นการเดินทางที่เติมเต็มและก็กระจ่างแจ้งอย่างยิ่งนะคะ จริงๆแล้วอัตตาหรืออีโก้มันไม่ได้ตายไปจริงๆหรอกค่ะ จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำนั่นก็คือแค่ก้าวข้ามผ่านไปค่ะ ซึ่งเป็นการก้าวข้ามไปสู่ระดับที่สูงกว่า ด้วยการละทิ้งพันธนาการของอัตตา และการใช้ชีวิตโดยอิสระจากการควบคุมของมันค่ะ สำหรับบางคนนะคะ ความตายของอัตตา หรือการละลายของอัตตา อาจเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและน่ากลัวมาก เนื่องจากว่าอัตตาจะละเว้นจากการกลับไปสู่รูปแบบตามธรรมชาติของมันเสมอ นี่เป็นสี่สัญญาณแห่งความตายของอัตตานะคะ ที่ไม่น่าพึงพอใจและน่าอึดอัดใจ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอัตตาของคุณกำลังละลาย เราไปเรียนรู้สี่สัญญาณนี้ด้วยกันนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังตกหลุมพรางของอัตตาอยู่ และมันจะทำให้เราติดอยู่ในความคิดด้านลบและเสื่อมทรามของผู้คนและตัวเราเองค่ะ หากอัตตาของคุณได้หายไป คุณจะสังเกตเห็นสี่สัญญาณสำคัญต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การตัดสินของคุณถูกแทนที่ด้วยการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ อัตตามันจะมองทุกสิ่งจากเลนในอุดมคติหรือลดคุณค่าลงนะคะ เมื่อเราถูกควบคุมโดยอัตตาของเรา เราก็มักจะมองโลกด้วยสายตาที่วิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป เรามักจะแบ่งทุกสิ่งออกเป็นความผิดและก็ความถูก ความดีและความชั่ว การยอมรับได้และก็การยอมรับไม่ได้ แต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือเมื่ออัตตาของคุณค่อยๆสลายไป คุณจะพบว่าตัวเองมีความสงบสุขกับทุกสิ่งค่ะ คุณจะไม่ตัดสินผู้คน คุณจะไม่ตัดสินสถานการณ์ คุณจะไม่ตัดสินสิ่งของ หรือคุณจะไม่ตัดสินความคิดเหมือนที่คุณเคยทำค่ะ เมื่อคุณมองคนอื่นและข้อบกพร่องของพวกเขา คุณจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ หรือดูถูกด้อยค่าพวกเขา แต่คุณนะคะจะมีความเห็นอกเห็นใจและเกรงใจพวกเขาแทนค่ะ คุณจะรู้ว่าทุกคนนะคะมีความพิเศษในแบบของตัวเอง และนั่นก็ขยายไปถึงข้อบกพร่องของพวกเขาด้วย เมื่ออัตตาของคุณนะคะได้เริ่มสลายหรือตายไป คุณค่อนข้างที่จะมองว่าบุคคลเป็นบทกวีที่สวยงามค่ะ คุณจะได้รับความเคารพ เห็นคุณค่า และก็ให้กำลังใจผู้อื่น คุณจะเริ่มยอมรับทุกคนอย่างที่เขาเป็น ไม่ว่าพวกเขาจะสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ตามค่ะ สัญญาณที่สองนั่นก็คือ คุณจะมีความสามารถในการเอาใจใส่เพิ่มมากขึ้นค่ะ การเอาใจใส่คือความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ ในการทำความเข้าใจประสบการณ์ส่วนตัวของบุคคลอื่น หากคุณนะคะยังอยู่ในขอบเขตหรือกรอบของอัตตา คุณจะไม่สามารถยืนนอกกรอบความคิดและก้าวเข้าสู่กรอบความคิดของคนอื่นได้ สิ่งนี้นะคะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นชอบผู้อื่นมากขึ้นตามความจริงเท่านั้นค่ะ และเมื่อคุณทำเช่นนั้นนะคะ คุณจะสามารถมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไม่ตัดสินและแสดงความรัก และคุณจะสามารถรู้สึกถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกได้ นี่นะคะคือคุณธรรมอันล้ำค่าที่สุดที่มนุษย์นะคะจะสามารถครอบครองได้ค่ะ หากต้องการใช้ความสามารถในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมองให้ไกลกว่าตัวเองค่ะ สัญญาณที่สามนั่นก็คือ คุณจะหยุดตอบโต้ เมื่อความรู้สึกของตัวเองแรงเกินไป เรามักจะตอบสนองมากกว่าต่อการกระทำของผู้อื่นค่ะ คุณประสบความสำเร็จเหนือการควบคุมอัตตาของคุณ เมื่อคุณไม่จำเป็นที่จะต้องตอบสนองต่อการกระทำหรือคำพูดของผู้อื่นอีกต่อไป เพราะว่าคุณไม่ได้ค้นหาสิ่งที่ถูกต้องอีกต่อไปค่ะ คุณจะพบว่าตัวเองมีความสงบมากขึ้นในขณะที่ติดต่อกับผู้อื่น แม้ว่าความคิดเห็นและทัศนคติของคุณจะแตกต่างจากพวกเขาก็ตาม คุณจะมีแนวโน้มที่จะทะเลาะวิวาทน้อยลง คุณจะไม่หาเรื่องด่าทอว่าร้าย หรือแม้ว่าคุณอยากจะทำอย่างนั้นก็ตาม แต่คุณก็จะไม่ตอบโต้ด้วยความขมขื่น ความโกรธ หรือความคับข้องใจที่มากเหมือนเมื่อก่อนค่ะ จิตใจของคุณจะถูกปิดลงเมื่ออัตตาของคุณนะคะ ค่อยๆกำจัดตัวเองออกไปค่ะ และสัญญาณที่สี่นั่นก็คือ คุณจะรู้สึกพึงพอใจมากขึ้นในตัวตนของคุณเองค่ะ เราทุกคนล้วนแล้วแต่มุ่งมั่นที่จะบรรลุความสำเร็จ ชื่อเสียง และก็เงินทอง สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นวิธีในการหล่อเลี้ยงอัตตาค่ะ อัตตามันชอบบอกตัวเองว่า ฉันประสบความสำเร็จมามากแล้ว ฉันรวยและมีฐานะดีมาก ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนคนหนึ่งต้องการที่จะมีเพื่อความอยู่รอด นี่คือแนวคำพูดที่อัตตาชอบบอกตัวเองนะคะ ยิ่งคุณได้รับมากเท่าไหร่ ทำมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุหรืออย่างอื่น คุณก็จะพึงพอใจกับอัตตาของคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เมื่ออัตตาของคุณนะคะ ค่อยๆพังทลายลง คุณจะเลิกกังวลเกี่ยวกับตัวตนของตัวเองค่ะ คุณจะมองชีวิตของคุณจากมุมมองของบุคคลที่สาม เหมือนกับประสบการณ์ที่ผ่านไปชั่วขณะ จนกลายเป็นคนนอกค่ะ คุณจะไม่พบข้อกำหนดใดๆ ในการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชีวิตของคุณ และก็อ้างว่าชีวิตนั้นเป็นของคุณอีกต่อไป อย่าตื่นตระหนกหรือตกใจนะคะ เมื่อสัญญาณแห่งความตายของอัตตาของคุณได้ปรากฏขึ้น มันกำลังบอกคุณว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางสู่วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณและการรู้แจ้งค่ะ เรามาเริ่มพังทลายอัตตาของเราไปด้วยกันนะคะ เพื่อชีวิตและจิตวิญญาณที่ดีขึ้น The Key หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะให้ประโยชน์ให้แนวทางและก็ข้อคิด เพื่อให้คุณนะคะได้ไปพัฒนาชีวิตและก็ยกระดับจิตวิญญาณของคุณ ไม่บังเอิญเลยนะคะที่คุณได้มาเจอคลิปนี้และก็ฟังมาถึงตอนนี้ นั่นอาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล Spirit Guide หรือ Higher Self ของคุณนะคะ พยายามที่จะมอบสิ่งนี้ให้คุณได้เรียนรู้ค่ะ นี่อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องตระหนักถึงการทำลายอัตตาของคุณ หลังจากฟังคลิปนี้จบนะคะ เราผู้บรรยายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้ ฝึกและก็พัฒนาเพื่อที่จะเติบโตบนเส้นทางสายนี้เช่นเดียวกันกับคุณ และเจตนาของเราในการทำช่องนี้นะคะ ช่อง The Key ก็เพื่อหวังว่าตัวเองจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทาง ในการที่ได้แบ่งปันข้อความสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณ ให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ได้เรียนรู้และก็เติบโตไปด้วยกัน ช่วงที่กำลังเติบโตนะคะ เราเองก็เจอบททดสอบมากระทบจิตใจ มากระตุ้นอัตตาแทบทุกวันเหมือนกัน จนบางทีนะคะก็หมดแรงหมดกำลังใจในการทำคลิป แต่เมื่อเรานะคะได้อ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆในที่นี้ในช่องนี้ มันทำให้เรามีแรงฮึด มีแรงสู้ทุกครั้งเลยค่ะ เราเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเลยว่าพลังงานและความถี่การสั่นสะเทือนสูงๆมันทรงพลังแค่ไหน และนี่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแม้แต่เราเองนะคะ ผู้ที่นำเอาข้อความมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ ก็ยังต้องการกำลังใจ ทั้งคำขอบคุณประสบการณ์ต่างๆที่เพื่อนๆร่วมแชร์ เราจะพยายามทำคลิปเพื่อส่งมอบสิ่งดีๆ เพราะเราเข้าใจว่าสังคมนี้ กลุ่มนี้กำลังใจมันสำคัญแค่ไหน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบ เรามาเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและก็แสดงความคิดเห็น ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจดีๆที่มีให้ The Key เสมอมา ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน The Key ขอสวัสดีค่ะ